นะครับเดี๋ยวเราจะศึกษาภาคบ่ายต่อนะครับนี่เป็นสัปดาห์ที่ เจ็ดแล้วนะครับที่เราศึกษาเรื่องการรักษาด้วยกัน ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาในสวรรค์ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่เราจะได้รับในวันนี้เพราะพระองค์ทรงใช้พระวจนะมารักษาเนื้อทั้งสิ้นของเรา ขอบพระคุณพระองค์ที่ถ้อยคำที่พระองค์ประทานให้ เราให้ความตั้งใจที่จะ อ่านที่จะฟัง และเราจะเก็บรักษาถ้อยคำนี้ไว้ในหัวใจของเรา และถ้อยคำนี้เป็นชีวิตและเป็นการรักษาและชีวิตและการรักษาจะออกมาจากใจและทำการรักษาเนื้อของเราทั้งสิ้น ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน ให้เราเปิดมาที่ปฐมกาลบทที่สี่นะครับ ข้อที่ยี่สิบหก ปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบหกนะครับ วันนี้เราจะได้ทราบถึงสาเหตุที่ว่าทำไมพระเจ้าถึงประสงค์ที่จะรักษาพวกเรา พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงฝ่ายเซตก็มีบุตรชื่อเอโนช คราวนั้นมนุษย์เริ่มต้นนมัสการโดยออกพระนามพระเยโฮวา วันนี้มีข้อถกเถียงกันมากมายนะครับพระเจ้ามีนามว่าอะไร คนที่มั่นใจว่าออกพระนามถูก ไม่แน่ เมื่อไปเจอกับคนหากมีโอกาสได้เจอกับคนในสมัยนู้นนะครับ สิ่งที่คุณคิดว่าถูกอาจจะไม่ถูกเลยด้วยซ้ำไป นะครับ ผมมีโอกาสได้เจอกับคน คนคนกรีกนะครับ แล้วผมถามว่าคุณอ่านพระคัมภีร์ฉบับกรีกของดั้งเดิมเลยนะครับคุณอ่านรู้เรื่องไหม เขาบอกว่าผมอ่านไม่รู้เรื่อง คิดง่ายๆนะครับเราเคยอ่านศิลาจารึกใช่ไหมครับ นั่นแค่แบบกี่ร้อยปีเอง เจ็ดร้อยป่ะ ใช่ไหมฮะ เรายังอ่านไม่รู้เรื่องเลย แล้วลองคิดดูนะครับที่เขาพวกต้องไปอ่านแบบ สามพัน ปีที่แล้วเนี่ย เขาจะรู้หรือเปล่า ดังนั้นขอบคุณพระเจ้านะครับไม่ว่าพระนามของพระองค์จะออกเสียงว่าอย่างไรพระองค์รู้ เอเมนไหม จริงๆแล้วเนี่ย เวลาผมลงคำเทศนาใน YouTube นะครับผมไม่ได้ลงชื่อผมเลย หลายคนก็เลยไม่รู้จักชื่อแต่อาจจะพอเดาได้จากการที่บางครั้งผมยกตัวอย่าง ว่าคนเรียกชื่อผมว่าอะไร แต่เนื่องจากผมพูดเร็วนะครับเขาก็จะจำไม่ค่อยถูกนะครับบางทีก็ถาม อาจารย์ชาคริสใช่ไหม บางทีก็ชาคริสก็มีนะครับ บางคนก็เรียกผมว่าชาชิ นะครับ คือคือจะเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แก้เขานะครับผมรู้ว่าเขาหมายถึงผมนะครับ ดังนั้นสำหรับพระเจ้าเนี่ยเราจะเรียกพระเยโฮวาพระยาเวห์อย่าทะเลาะกันเลยครับพระองค์รู้ว่าหมายถึงใคร วันนี้ก็ยังมีทะเลาะกันอีกเรื่องพระเยซูออกออกเสียงว่ายังไง บางคนบอกออก Jesus เนี่ยไม่ได้ถ้าออกว่า Jesus เนี่ยพระเยซูไม่รู้ว่าหมายถึงใคร แต่คนมากมายทั่วโลกเขาก็ออก Jesus นะครับแล้วเขาก็ไปสวรรค์ได้เพราะพระเยซูรู้ว่าหมายถึงพระองค์ ดังนั้นจะออกว่า Jesus ออกว่าเยซู หรือบางคนบอกไม่ได้ต้องเป็นเยซู คืออย่าเสียเวลาทะเลาะกันเลยนะครับคนเรียกชาชิผมก็รู้ว่าหมายถึงผม ชาคริสชาคริส มีคันชิตก็มี คือสลับกันเลยนะครับตัวอักษร พระองค์พระองค์รู้ว่าหมายถึงใครเอเมนไหม งั้นมนุษย์เริ่มต้นนมัสการโดยออกพระนามพระเยโฮวาห์อย่าเสียเวลาทะเลาะกับเรื่องพระนามพระคัมภีร์บอกว่าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าอย่าเสียเวลาทะเลาะเรื่องคำบอกคนข้างๆอย่ามาเสียเวลาทะเลาะเรื่องคำ อย่ามีพันธกิจชวนทะเลาะกับคนอื่น อย่ามีพันธกิจคอยแก้ไขคนอื่น ความผิดของเราเนี่ยคือท่อนซุงนะครับ แค่มันออกไปก่อน เพื่อเราจะเห็นได้ชัด ที่จะไปช่วยแคะ ผงในตาคนอื่นเอเมนไหม ส่วนใหญ่คนที่อยากจะแคะผงในตาคนอื่นมีซุงอยู่ในตาของตัวเอง นะครับ <coughs> ดังนั้นคนที่สบายดีตาดี เราอธิษฐานเพื่อคนอื่น เราจะไม่คอยคุยแคะคนที่ชอบคุยแคะคือคนที่มี ซุงอยู่ในตาปัญหาใหญ่กว่าคนที่ จะไปช่วยแคะให้เขานะครับ โอเคดังนั้น มนุษย์เริ่มต้นออกพระนามของพระเจ้า รู้ไหมครับว่าพระนามของพระเจ้าสื่อถึงสิ่งที่พระองค์จะทำให้กับพวกเรา ถ้าเรารู้จักพระนาม เราก็จะรู้ว่าพระองค์จะทำอะไรให้กับเราบ้าง เราไปดูต่อในอพยพบทที่สามข้อที่สิบสามนะครับ อพยพบทที่สามข้อที่สิบสามเป็นเรื่องของโมเสสได้มาเจอกับพระเจ้า โมเสสได้ถามถึงพระนามของพระเจ้านะครับ ฝ่ายโมเสสทูลพระเจ้าว่าเมื่อข้าพระองค์ไปหาชนชาติอิสราเอลและบอกพวกเขาว่าพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านทั้งหลายทรงสั่งข้าพเจ้ามาหาท่านแล้วเขาจะถามข้าพระองค์ว่าพระองค์ทรงพระนามว่าอะไร ข้าพระองค์จะตอบเขาอย่างไร จริงๆแล้วโมเสสนั่นแหละที่อยากรู้ แต่ไม่กล้าที่จะถามตรงๆ ก็เลยต้องอ้างว่าถ้าเกิดข้าพระองค์ไปบอกแล้วถ้าเกิดเขาถามมาแล้วข้าข้าพระองค์จะตอบว่ายังไง พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น พระเจ้าไม่มีขอบเขตจำกัดที่จะบอกว่าพระองค์ทรงเป็นแค่ สันติสุข พระองค์เป็นอีกหลายอย่างที่เราจะต้องไปรู้จักพระนาม ดังนั้นพระองค์จึงตอบสั้นๆว่าเราเป็น ผู้ซึ่งเราเป็น เดี๋ยวจะได้ดูว่าพระองค์เป็นอะไรบ้างนะครับ แล้วพระองค์ตรัสว่าไปบอกชนชาติอิสราเอลว่าพระองค์ผู้ทรงพระนามว่าเราเป็น จงใช้ ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย ต่อไปในอพยพบทที่ยี่สิบข้อที่เจ็ดพระเจ้าจึงได้เปิดเผยพระนามของพระองค์เองนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ เราไปดูต่อไปนะครับ เรื่องของพระนามของพระเจ้านะครับ พระนามของพระองค์เป็นเรื่องที่พระองค์จริงจังมาก และพระองค์ไม่ต้องการให้เราออกพระนามเล่นๆ ดังนั้นเวลา เราทำของตกเราก็ไม่ต้องบอกว่าคุณพระช่วย คนไทยจะติดคำนี้นะครับ มันก็เหมือนกับพระเจ้าช่วยนะครับ ถ้าเราจะออกพระนามเราออกพระนามในการใช้สิทธิอำนาจเอเมนไหม เราออกพระนามในการที่เรานมัสการสรรเสริญ เราออกพระนามในการอธิษฐาน แต่ถ้าเกิดเราทำของตกเราไม่โอ้พระเจ้าช่วย บางคนมีแถมท้ายนะครับบานาน่าทอด นี่ไม่ใช่เป็น คริสเตียนไม่ควรกล่าวคำแบบนี้ออกมาเอเมนไหม การจะกล่าวพระนามของพระองค์จะต้องให้ความเคารพอย่างเกรงอย่างสูงสุดนะครับในอพยพบทที่ยี่สิบข้อที่เจ็ดบอกกับเราว่าอย่าออกพระนามของพระเจ้าอย่างไม่สมควร เพราะผู้ที่ออกพระนามพระองค์อย่างไม่สมควรนั้นพระเจ้าจะถือว่าไม่มีโทษก็หาไม่ได้ นั้นเวลามีใครออกพระนามของพระองค์อย่างไม่สมควรมีโทษตามมานะ แต่ไม่ได้หมายถึงพระเจ้าจะแช่งชักหักกระดูกนะครับ เราเดินออกนอกการคุ้มครองของพระเจ้าเองโดยการออกพระนามอย่างไม่สมควร และในโลกนี้เราก็มีมารที่คอยมาลักและฆ่าและทำลาย เอเมนไหม ไปดูต่อนะครับในสดุดีบทที่เก้าข้อที่หนึ่ง บรรดาผู้ซึ่งรู้ผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเพราะว่าพระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งบรรดาผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ ผู้ที่รู้จักพระนามก็จะวางใจ ไม่ว่าเรามีปัญหาในด้านใดถ้าเรารู้พระนามของพระองค์เราสามารถวางใจได้ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเราในด้านนั้นๆเราไปดูต่อนะครับในบทที่ยี่สิบข้อที่หนึ่ง ขอพระเจ้าทรงตอบท่านในวันยากลำบาก พระนามของพระเจ้าแห่งยาโคบพิทักษ์รักษาท่านพระนามของพระเจ้าพิทักษ์รักษาเรา ต่อไปข้อที่เจ็ดและแปดนะครับบ้างก็อวดเรื่องรถรบบ้างก็เรื่องม้าแต่เราอวดเรื่องพระนามของพระเจ้าของเรา เอเมนไหม กองทัพในสมัยก่อนเขาอวดว่าใครมีรถรบมีม้ากี่ตัว ไซส์ไหนพันธุ์อะไรนะครับแต่สำหรับอิสราเอลชัยชนะไม่ได้มาจากรถรบและม้าเหล่านั้นชัยชนะมาจากพระนามของพระเจ้าดังนั้นสำหรับพวกเราเราอวดพระนามของพระเจ้า เอเมนไหม เราเองไม่ได้อวดว่าเรามั่งมีขนาดไหนแต่เราอวด พระนามของพระเจ้า เราไม่ได้อวดว่าเราแข็งแรงขนาดไหนเราอวดพระนามของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกต่อไปนะครับสำหรับคนที่อวดเรื่องรถรบและเรื่องม้านะครับว่าเขาทั้งหลายจะล้มพับลงไปแต่เราจะลุกขึ้นยืนตรงอยู่ คนที่อวดสิ่งต่างๆในโลกนี้ สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถช่วยเขาได้ในวันยากลำบาก แต่ผู้ที่อวดพระนามของพระเจ้าในวันที่ยากลำบากพระเจ้าจะช่วยกู้เขาออกมา เอเมนไหม ต่อไปนะครับสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สามนะครับ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ จริงๆแล้วนะครับ เป็นการแปลเพื่อให้เราเข้าใจง่ายจริงๆแล้วต้องแปลว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะของข้าพเจ้าในความหมายคือเราเป็นแกะพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยง ดังนั้นพระนามของพระเจ้าในข้อนี้คือเป็นผู้เลี้ยงแกะนั่นเอง เมื่อพระองค์ประทานพระนามมาให้หรือเปิดเผยพระนามกับเราพระองค์ก็เปิดเผยพันธกิจที่เกี่ยวข้องกับพระนามนั้นงั้นเรามาอ่านตอนต่อไปนะครับว่าเมื่อพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงแกะของเราแล้วพระองค์ทำอะไรบ้าง <coughs> ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ เอเมนไหม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์นี่คือสิ่งที่พระองค์จะทำให้กับเราเพราะเห็นแก่พระนามผู้เลี้ยงแกะ ซึ่งเป็นพระนามของพระองค์ พระองค์จะทรงนำเราไปในทางชอบธรรม และไม่ว่าเราจะต้องเผชิญกับสิ่งใดก็ตามเราไม่ต้องกลัว เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย คาถาและทานพระกรของพระองค์ ก็อยู่ที่จะให้กำลังใจกับเรา เอเมนไหม งั้นเมื่อเรารู้แล้วพระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะชีวิตนี้ขัดสนไหมครับ เราจะได้นอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด ต้องนึกภาพด้วยนะครับเวลาพระคัมภีร์พูดแบบนี้อย่านึกว่าตัวเราเองไปนอนที่ทุ่งหญ้าเขียวสด เพราะว่าเราไม่กินหญ้า ลองนึกถึงตัวเองเราเป็นแกะนะครับ แกะนอนอยู่บนทุ่งหญ้าเขียวสด ทุ่งหญ้าเขียวสดสำหรับแกะแล้วคืออาหาร เอเมนไหม และเขียวสดเป็นคุณภาพของอาหาร คนที่ติดตามพระเจ้านอกจากไม่ขัดสนแล้วจะมีอาหารดีๆรับประทานทุกมื้อตลอดชีวิต <coughs> อย่าไปบอกโอ้โห อาหารนี่มันแพงเลยอย่าใช้คำว่าแพงให้หลุดออกมาจากปาก อย่าขัดพระพรด้วยปากของเรา อะไรที่มันเขียวสด สำหรับแกะ นั่นคืออาหารชั้นเลิศสำหรับมนุษย์ เอเมนไหม พูดทุกวันเลยข้าพเจ้าจะกินจนหลับ <laughs> เพราะว่าแกะมันไปนอนคำถามนิดนึงนะครับ มีใครเคยเลี้ยงแมวบ้าง คุณเอาข้าวคลุกปลาทูไปอะถามว่าแมวมันนอนอยู่ข้างๆข้าวคลุกปลาทูไหม เว้นแต่มันกินจนจุกแล้ว มันถึงจะนอนอยู่ข้างๆ นี่คือความหมายก็คือว่ามันจะมีกินจนเกินพอจนกระทั่งมันนอนลง เอเมนไหม นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำให้วันนี้นะครับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดก็มีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าพระเจ้าจะให้เราอิ่มด้วยของดี นะครับงั้นพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่ดีและสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไรครับจากพระนามพระนามอะไร ผู้เลี้ยงแกะ และพระองค์ทำสิ่งเหล่านี้เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ เอเมนไหม เราไปดูต่อมาในสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อที่สี่ เมื่อเราทราบพระนาม เราสามารถมีประสบการณ์ตามพระนามได้บอกคนข้างๆนะครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ขออย่าให้ข้าพระองค์ได้อายเลยขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ในความชอบธรรมของพระองค์ขอทรงเงียบพระกรรณให้แก่ข้าพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดอย่างรวดเร็วเถิด ขอพระองค์ทรงเป็นพระศิลาลี้ภัยของข้าพระองค์บอกคนข้างๆว่าพระเจ้าเป็นพระศิลาลี้ภัยของข้าพระองค์ เป็นป้อมปราการเข้มแข็งที่จะช่วยข้าพระองค์ให้รอด พระเจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นพระศิลาและป้อมปราการของข้าพระองค์ขอทรงพาและนำข้าพระองค์ด้วยเห็นแก่พระนามของพระองค์เห็นไหมครับเมื่อเขาทราบพระนามแล้วเขาจึงทูลขอตามพระนามนั้นเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ถ้าเรารู้จักพระนามของพระเจ้า เราก็จะรู้ว่าเราสามารถที่จะใช้ความเชื่อด้านใดได้ เอเมนไหม ขอทรงปลดข้าพระองค์ออกจากข่ายที่ดักข้าพระองค์อยู่เพราะพระองค์เป็นที่ลี้ภัยของ ข้าพระองค์บอกคนข้างๆทราบพระนามก็ทราบกิจการ เราสามารถใช้ความเชื่อตามพระนามได้ พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงพระนามของพระเจ้านะครับในพันธสัญญาเดิมได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงเป็นชาโลมชาโลมก็คือเป็นสันติสุขของเรานะครับ พระเจ้าเป็นสิทธิคนูก็คือเป็นความชอบธรรมของเรา นั้นเมื่อเราทราบพระนามแล้วเราก็จะรู้ว่า อะไรคือขอบเขตที่พระเจ้าจะทำให้กับเราในชีวิตนี้เราสามารถมีชีวิตที่มีสันติสุขได้ เราสามารถมีชีวิตอย่างชอบธรรมได้ เอเมนไหม คำถามก็คือว่า พระนามของพระเจ้าหมดลงแค่นี้หรือเปล่า เราไปดูในอพยพบทที่สิบห้าข้อยี่สิบหกนะครับ ในท้ายข้อพระคัมภีร์บอกว่าเราคือพระเจ้าแพทย์ของเจ้า พระนามของพระเจ้าก็คือแพทย์ ผมมีคำถามว่าวันนี้ ชาโลม ยังเป็นพระนามของพระองค์อยู่หรือเปล่า พระองค์ยังเป็นสันติสุขของเราอยู่หรือเปล่า พระองค์ยังเป็นสิทธิคนูคือความชอบธรรมของเราอยู่หรือไม่ และเพราะเหตุใดเยโฮวาราฟาคือแพทย์ของเรา พระองค์ถึงไม่รักษาโรคอีกต่อไป ฮะ ถ้าชื่อหนึ่งหมดสมัยไปชื่อที่เหลือก็ต้องหมดสมัยไปด้วย เอเมนไหมเราไม่สามารถเลือกได้ว่าพันธสัญญาใหม่แล้วพระเจ้าไม่ได้ชื่อนี้อีกต่อไป พระเจ้ายังคงพระนามนี้อยู่ และเมื่อเรารู้ว่าพระองค์เป็นเยโฮวาราฟาหรือจะเรียกยาเวราฟา นะครับเดี๋ยวนี้เขาทะเลาะกันนะขนาดยาเวสะกดด้วยอะไร สะกดด้วย W หรือตัว V ตัว V ทะเลาะกันอีก อย่างที่บอกแล้วนะครับเรียกชาชิผมก็รู้เราหมายถึงใคร นะครับ แล้วไม่แน่ไปเจอคนกรีกแท้ๆในสมัยนั้นเขาอาจจะออกเสียงไม่เหมือนกับที่เราลงความเห็นสรุปกัน ไม่มีใครเกิดในสมัยนั้นแล้วมาบอกได้ในวันนี้ เอเมนไหม ความจริงเปิดเผยอยู่เรื่อยๆสิ่งที่เรามั่นใจเมื่อประมาณร้อยปีที่แล้ววันนี้ก็เปลี่ยนไปอีกแล้ว แต่พระวจนะของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยน ฮาเลลูยา งั้นพระเจ้ายังคงมีพระนามว่าแพทย์ของเราอยู่ ดังนั้นเราจึงมีสิทธิ์ที่จะใช้ความเชื่อใช้สิทธิอำนาจและรับการรักษาจากพระองค์ได้ เอเมนไหมครับ วันนี้พระเจ้าเป็นแพทย์ของคุณไหม รู้ไหมครับว่าผมมีหมอที่ดีที่สุดประจำตัว มีน้องอยู่คนหนึ่งนะครับเป็น แฟนของเพื่อนผม เขาจะมีอาการแบบ เหมือนกับชัก โดยไม่มีสาเหตุ แล้วก็ทุกๆเดือนเนี่ยเขาจะต้องเข้าโรงพยาบาลแบบไม่มีสาเหตุ แล้วหมอก็จะ ไม่รู้จะบอกว่าเป็นอะไร จะเป็นโรคจิตหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีวันหนึ่งเพื่อนผมก็ขายของอยู่ข้างทางผมก็ไปนั่งเล่นไปช่วยขายของด้วยนะครับข้างถนน มีใครเคยขายของข้างถนนบ้าง สนุกนะลูกค้าเยอะเดินผ่านมานะครับ บางทีเพื่อนผมไปเข้าห้องน้ำก็ฝากกับ ถุงเงินเอาไว้ให้ผมแล้วให้ผมช่วยขายนะครับผมก็ไม่รู้ราคงราคาอะไร มีอยู่วันหนึ่งแฟนเข้ามาที่ร้าน แล้วเขาขายของอยู่ พอดีเกิดชักอยู่ตรงนั้น เพื่อนก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเขาต้องดูร้านช่วยขับรถเขาเนี่ยพาแฟนเขาไปที่โรงพยาบาลหน่อย ผมก็พาไปใกล้ๆนะครับก็สมิติเวช หลังจากที่ตรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ยหมอลงความเห็นว่าไม่รู้เป็นอะไร แต่ก็ให้ยามานะครับ แล้วผมก็ขับรถพามาส่ง ก็น้องคนนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้ววันหนึ่งน้องคนนี้เขาโทรมาหาผม ตอนดึก ก็เลยคุยกันทักทายนิดหน่อยทันใดนั้นเองเขาชัก โทรศัพท์ตกมาที่พื้น แล้วผมก็เอาไงดี จะโทรไปบอกเพื่อน หรือว่าจะทำยังไงดีแต่นึกขึ้นได้ว่าเรามีหมอที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผมเลยอธิษฐานแล้วก็สั่งให้โรคเนี่ยมันหลุดออกไป แล้วอีกแป๊บหนึ่งน้องนั้นเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยกับผมต่อ ผมบอกว่า อยากหายไหม เบื่อไหมที่เป็นแบบนี้ มันเป็นอยู่ตลอดหมอก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรรักษาก็ไม่ได้อยากหายไหม เขาบอกอยากหาย ผมเลยบอกเขาว่าผมรู้จักหมอคนหนึ่งอ่ะเป็นหมอประจำตัวของผมเป็นหมอที่ ที่เก่งที่สุดในประเทศ จริงๆไม่ใช่ระดับประเทศเป็นระดับโลก หมอคนนี้เนี่ยเก่งระดับโลก และเป็นหมอประจำโอ้โหเขาคงคิดว่าโอ้โหแบบผมนี่คงแบบรวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ผมบอกว่าเอาอย่างนี้หมอผมเนี่ยรักษาโรคนี้ได้ อยากให้ผมแนะนำให้รู้จักไหม เขาบอกอยากอยากผมก็เลยบอกว่าหมอพี่เนี่ยชื่อเยซูนะ <laughs> เขาก็เริ่มฟังแล้ว เขาถามว่าแพงไหม <laughs> ผมบอกว่ามันแพงมากน้องจ่ายไม่ไหวหรอก แต่หมอคนนี้ยอมจ่ายแทนเราแล้วโดยการไปที่ไม้กางเขนถูกตรึงและเป็นขึ้นจากความตายแบกเอาโรคภัยไข้เจ็บไป น้องต้องการให้พระองค์รักษาไหมเขาบอกเอา โอเคผมก็เลยนำเขาอธิษฐานทางโทรศัพท์ และจากนั้นก็วางหูไป ผ่านไปหลายเดือนนะครับผมไม่ได้เจออีก พอดีผมไปเจอเพื่อน ผมก็เลยถามถึงแฟนเขาเพื่อนก็เลยบอกว่าเออเฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นยังไงมันไม่ป่วยอีกเลย มันไม่เข้าโรงพยาบาลอีกเลยผมก็เลยถามว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เขาไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลอีก ก็บอกว่าประมาณสามเดือนได้ละ แล้วบอกว่าผมก็เลยบอกว่าเมื่อสามเดือนที่แล้วเขาโทรมาแล้วเขาชักอยู่ก็เลยอธิบายเรื่องพระพระเยซูให้ฟังแล้วอธิษฐานเผื่อ เขาไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับเขาบอกโอ้โหพระเจ้านี่สุดยอดรักษาได้หมอรักษาไม่ได้แต่พระเจ้าเนี่ยรักษาได้ขอบคุณพระเจ้านะ รู้ไหมครับเรามีแพทย์ส่วนตัว ผมมีหมอใหญ่ประจำตัวและตามและไม่ว่าผมไปที่ไหนหมอไปที่นั่นด้วยเอเมนไหม ในพันธสัญญาเดิมเขาต้องจำชื่อของพระเจ้าว่าพระเจ้าพระเยโฮวาอะไรบ้าง แต่ทั้งหมดนี้จะรวมอยู่ในพระนามเดียวในวันนี้ พระนามของพระเยซูซึ่งแปลว่าพระเจ้าผู้ช่วยให้รอด รอดจากทุกอย่างวันนี้คุณอาจจะไม่รู้ว่าพระนามของพระเจ้าในพันธสัญญาเดิมออกเสียงยังไงไม่เป็นไรเหลือแค่นามเดียวเท่านั้นที่เราจะรอดได้คือ พระเยซู คนในพันธสัญญาเดิมต้องท่องไม่รู้กี่ชื่อเรารู้แค่ชื่อเดียวเอเมนไหมและเมื่อเราอธิษฐานในนามของพระเยซูเราสามารถรับการรักษาได้ทุกที่และทุกเวลา ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้มีใครมีแพทย์ส่วนตัวแล้วบ้าง มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกไหมครับ มีอะไรที่เราต้องกังวลอีกไหมครับ กลัวไหมโรคเมอร์ส คนพันคนจะล้มอยู่ คนเป็นหมื่นจะล้มลงที่ด้านข้าง แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ข้าพเจ้า เอเมนไหม ช่วงที่หวัดนกระบาดทุกคน <laughs> ใส่หน้ากาก ผมไม่ได้ท้าทายนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันจะไม่เข้ามาใกล้ผม ผมสามารถกินไก่ได้ ผมสามารถไปไหนโดยไม่ต้องผูกหน้ากากได้ ผมเชื่อว่าทุกเชื้อที่แตะร่างกายผมมันต้องตายทันที มีผู้รับใช้ท่านหนึ่งเดินทางไปในที่ที่มีโรคระบาด เป็นโรคระบาดที่ถ้าสัมผัสผิวหนังแล้ว คนที่นั่นจะตายทันที ในสมัยนั้นยังไม่สามารถที่รักษาได้นะครับ <coughs> เมื่อเขาไปถึงที่นั่นเขาช่วยคนมากมายให้หายได้ ดังนั้นพวกนักวิทยาศาสตร์ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ คุณทำยังไง เราไม่เข้าใจ เพราะขนาดหมอที่มาหมอยังตายเลย <laughs> เขาบอกว่าคุณไปเอากล้องจุลทรรศน์มา แล้วเอาเชื้อใส่ที่มือของผมดู แล้วคุณจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเอาเชื้อหยดหนึ่งเนี่ยใส่ลงไปที่มือของผู้รับใช้ท่านนั้นนะครับ เอากล้องจุลทรรศน์ดู เขาเห็นว่าทันทีที่เชื้อแตะไปที่เนื้อ เชื้อนั้นตายทันที รู้ไหมครับว่าเรามีสิทธิอำนาจขนาดนั้น เรามีพระนามของพระเยซูผู้รักษาของเรา ดังนั้นแทนที่เราคิดว่าเราจะเป็นคนแรกที่ป่วยทันทีที่ฝนตก มีข้อไหนในพระคัมภีร์บอกว่าทันทีที่ฝนตกท่านจะป่วยมีไหม แล้วเราไปยืนหยัดเชื่อตามนั้นทำไม รู้ไหมเราเชื่อด้านไหนเราได้ตามนั้น แม้จะเป็นความเชื่อที่ไม่ตรงพระคัมภีร์นะครับ ฝนตกฉันจะเป็นคนแรกในซอยที่ป่วย มันจะเป็นตามนั้นทันที แต่จงเชื่อนะครับ ไม่ว่าเราจะยืนตากฝนก็ไม่เป็นไร ผมเองถูกสอนมาจากคุณแม่ผมนะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ ด้วยความรักจริงๆนะครับ อย่าไปตากฝน ตากฝนแล้ว <coughs> จะเป็นหวัด จริงๆเนี่ยเราเราต้องล้างสมองแล้วนะ มีคนบอกว่าเป็นคริสเตียนไปโดนเขาล้างถูกต้องครับ ล้างของที่ไม่ถูกออกไปให้หมด เอเมนไหม แม่ผมยังสอนอะไรอีกหลายอย่าง ไปงานศพกลับบ้านมาต้องอาบน้ำสระผมนะลูก ถามทำไม เดี๋ยวผีมันตามมา ผมก็เลยสงสัยว่าผีมันกลัวน้ำ ถ้าเราล้างน้ำแล้วผีมันจะออก คือมันมีหลายอย่างที่ผู้ใหญ่ใส่เข้ามาด้วยความรักและความหวังดี แต่เมื่อเรามาเป็นพระมาเป็นคริสเตียนแล้วเราต้องถามดูพระคัมภีร์พูดไว้หรือเปล่า มีตอนไหนบ้างว่าโดนฝนแล้วป่วย แต่จริงๆนะ พอผมเชื่อแม่ผมเนี่ย ทุกครั้งที่โดนฝนแม้กระทั่งหยดเล็กๆเนี่ยผมป่วยทันที นี่คือเรื่องจริง ผมตากแดดก็ไม่ได้ตากแดดก็ป่วย โดนฝนก็ป่วย จนกระทั่งผมมายึดในพระวจนะว่าถ้ามันมีไม่มีในพระคัมภีร์ผมไม่เชื่อ แล้วจากนั้นผมกล่าวเลยว่าไม่ว่าผมจะโดนแดดเผานานแค่ไหน หรือจะโดนฝนกระหน่ำเพียงไร ผมไม่ป่วย เชื่อไหมครับ ผมสามารถเดินกลางแดดจนหัวดำหัวแดงหมดเลย เราไม่ป่วย สามารถตากฝน กระโดดไปกระโดดมาก็ไม่เป็นไร เพราะอะไรครับ เราได้ตามที่เราเชื่อ เอเมนไหม ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เราได้รับในวันนี้ ขอบคุณสำหรับพระนามของพระองค์ บ้างก็อวดเรื่องรถรบ รถม้า แต่เราอวดพระนามของพระองค์ ขอบคุณพระเยโฮวาราฟา แพทย์ของลูก แพทย์ของทุกคน ที่พระองค์รักดูแลเอาใจใส่ และพระองค์เตรียมการรักษาผ่านการสิ้นพระชนม์และการเป็นขึ้นจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ไว้ให้กับเราทุกคน ลูกขอบพระคุณที่พระเยซูคริสต์ได้แบกความเจ็บไข้และหอบความเจ็บปวดไป ด้วยบาดแผลของพระองค์ พวกเราทั้งหลายจึงได้รับการรักษาแล้ว ขอบพระคุณสำหรับสุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์ และเรามั่นใจมากกว่ามีหมอประจำตัวติดตามเราไป เพราะเรามีพระองค์สถิตอยู่กับเราอยู่เสมอ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน